สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้ว Merry Christmas นะคะ คลิปนี้แอลอัดในวันคริสต์มาสแล้วก็ อัดสดๆหลังจากที่เลิกงานเลย เผอิญว่าวันนี้มาเจอเหตุการณ์ที่มันประทับใจแล้วก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกคนที่แวะมาดูคลิปของแอลเนาะ ก็กำลังใจเล็กๆน้อยๆสู้ๆมือใหม่หัดทำคลิปก็เป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ กลับมาเมาส์มอยเล่าเรื่องที่เราประทับใจ คือคนที่ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลอะไม่ว่าจะ อยู่ที่โรงพยาบาลหรือ nursing home นะคะ ทุกๆปีอะมันจะว่ายังไงดีอะ ทุกๆปีที่มีคริสต์มาสมันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะลำบากใจสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีลูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีเราถูกเรียกตัวไปทำงานในวันคริสต์มาส มันจะอารมณ์ประมาณที่ว่า คนไทยหยุดสงกรานต์แล้วทุกคนน่ะก็คือได้หยุดสงกรานต์แล้วอยู่ที่บ้าน ในขณะที่มันจะมีมนุษย์บางคนที่ทำไมกูต้องไปทำงานวะอะไรอย่างเงี้ย คริสต์มาสของฝรั่งก็จะอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้แอลมีเคสแม่อุ้ยคนนี้ไม่ได้เป็นคนไข้ประจำของแอลแต่คือ เขาอะ ไม่มีพนักงานมาหาในวันนี้ บริษัทก็เลยถามแอลว่าแอลสะดวกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่าตอนนี้คือลูกๆก็ไม่ได้อยู่กับเราในวันนี้ ก็เลยโอเคอยู่บ้านว่างๆก็เลยมาทำงาน เคสนี้นะคะแม่อุ้ยแต่งงานแต่ไม่มีลูก มีหลาน มีญาติพี่น้องแต่ก็ไม่มีใครสนใจนะคะ อันเนี้ยมันก็จะลิงก์ไปเหมือนคลิปอื่นๆ คลิปไม่ใช่คลิปอื่น คลิปก่อนที่เราเคยทำว่าการที่เรามีลูกระหว่างให้ลูกมาดูแลเราตอนแก่ เราเคยพูดไปเลยเคยพูดเรื่องนี้ในคลิปก่อน ทีนี้เนี่ย เคลียร์ตรงนี้อีกนิดนึงนะคะว่าการที่เรามีลูกมีหลานเนี่ย เราก็ไม่ได้ต้องการให้เขาอะมาดูแลเราตอนแก่ในฐานะที่เป็นคนเป็นแม่เนาะแต่ทีนี้เนี่ยการที่เรามีคนในครอบครัวมาดูแลเราตอนที่เราแก่มากๆ อย่าลืมนะคะว่าวันใดที่คุณคือหนึ่งคุณแก่คุณอายุเยอะ การเดินเหินการ ทำอะไรก็แล้วแต่ของคุณอะมันจะไม่เหมือนเดิม จะลุกจะนั่งจะนอนแต่ละทีนี่คือมันเจ็บปวดแล้วยิ่งนอกจากจะแก่แล้วเนี่ยคุณก็ยังเป็นโรคประจำตัว การเดินเหินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สายตาหูเอยมันไม่ได้ทำงานปกติเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยแม่อุ้ยคนนี้ก็อยู่บ้านคนเดียว ไม่มีลูกหลานมาดูแลนะคะ วันก่อนแอลเจอหลานเขาก็แค่แนะนำตัวคุยกันคร่าวๆ แอลก็ถามว่าวันคริสต์มาสน่ะพวกคุณจะมาหาคุณแม่อุ้ยไหม เขาก็บอกว่าเขาก็ส่ายหน้าเฉยๆ ไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ก็แอลก็พอจะเดา ลักษณะ ภาษากายของเขาออกว่าฉันก็มีครอบครัวของฉัน ส่วนแม่อุ้ยคนนี้ก็คือก็แล้วแต่เขาไม่มีอะไรอ่ะคือเขาไม่มีลูกอ่ะ ไม่มีลูกไม่มีหลานเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยหลานชายก็คงน่าจะเป็น ญาติอาจจะเป็นลูกของพี่สาวน้องสาวของเขาอันนี้แอลก็ไม่รู้แอลไม่ได้ถามเนาะ ทีเนี้ย วันนี้พอแอลมาแอลก็มาเจอ ผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งที่เขาอยู่กับแม่อุ้ยคนนี้มาหลายปีละเป็นคนที่มาดูแลแม่อุ้ยประจำทุกคนรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเช้าที่เขา ขออภัยที่หยุดไปประมาณ หลายวินาทีตรงเนี้ย มันมีอะไรอยู่แอลตกใจนึกว่ามีคนนั่งอยู่หลังรถ ปิดก่อน มาเล่าต่อคือพนักงานคนนี้เขาอยู่กับแม่อุ้ยคนนี้มาหลายปีแล้วนะคะ แล้วเขาทำ สิ่งสิ่งหนึ่งให้กับคุณยายคนนี้ซึ่งแอลรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเรารู้ว่าคุณยายคนนี้ไม่มีพี่ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนมาหาในวันคริสต์มาสเขาอยู่บ้านของเขาคนเดียวเงียบๆนะคะ นึกถึงว่าตอนสงกรานต์อ่ะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยของเราไม่มีใครกลับบ้านมารดน้ำดำหัวไม่มีลูกมีหลานกลับจากกรุงเทพมาเยี่ยมหาที่ต่างจังหวัดอ่ะ มันโคตรเหงาเลยนะทุกคนมันโคตรที่แบบ เอาจริงๆเลยนะวันใดวันหนึ่งที่คุณแก่แล้วคุณอยู่บ้านคนเดียวไม่มีลูกมีหลานมาหาคุณจะเข้าใจว่าที่แอลพูดวันนี้มันหมายถึงอะไรนะคะสำหรับแอลเองอ่ะคือเรายังไม่ถึงวันนั้นแต่เรามาอยู่ในเหตุการณ์ตรงเนี้ย มันทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ว่าการที่เรานั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรจากที่เมื่อก่อนเราเคยอยู่กับสามีเคยอยู่กับแฟนเคยอยู่กับญาติพี่น้องเลี้ยงฉลองคริสต์มาสตอนที่เราอายุ 30-40 มันยังมีคนมาหาไงแต่พอวันนี้คุณอายุ80แก่ ไม่มีใครมาหา แล้วในบ้านทั้งบ้านก็คือเงียบเหงา เปิดทีวีก็จะมีแต่ข่าวแบบคนนั้นคนนี้เขาฉลองคริสต์มาสซานต้าไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ มันรู้สึกแย่นะทุกคนทีเนี้ยพนักงานคนเนี้ยเขาอะ จัดงานคริสต์มาสให้แม่อุ้ยคนเนี้ยตอนเช้าแล้วเขาก็เอาคลิปวิดีโอให้เราดูว่าสามีเขาอะแต่งตัวเป็นซานต้าแล้วมาหาคุณยายที่บ้าน คุณยายคือแบบน้ำตาไหลคือดีใจมากแอลเห็นในคลิปก็คือประมาณแบบ โห พนักงานคนนี้เขาโคตรน่ารักเลยแต่ด้วยความที่ว่าเขาอยู่ด้วยกันมานานอ่ะเขาก็จะผูกพันกันใช่ไหมคะทุกคนเราเห็นในคลิปเรารู้สึกแบบ ประทับใจอะประมาณแบบ หนึ่งสงสารคุณยาย เพราะคุณยายอยู่บ้านคนเดียวสองรู้สึกแบบ รักพนักงานคนนี้อีกคนนึงที่แบบเขาโคตรน่ารักเขาโคตรแบบ นิสัยดีอะดูแลคุณยายดีมากอะไรเงี้ยแล้วคือสามีเขาที่เป็นซานต้าแต่งตัวเป็นซานต้ามาหาแม่อุ้ยอะ ก็คือแบบดีอะทุกคนในคลิปคือเขาประมาณแบบ Merry Christmas นะ ขอให้คุณแบบมีความสุขมากๆเลยอันนี้คือความสุขเล็กๆน้อยๆที่ เขาได้รับจากคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะแอลอยู่กับเขา4 ชั่วโมงในตอนเย็นวันเนี้ย เชื่อไหมว่าไม่มีใครโทรหาไม่มีลูกมีหลานโทรหาเลย จริงๆ แล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบ โหเอ็นดูอะสงสารอะ ทีนี้ตอนที่ทำงานที่ nursing home ก็เหมือนกันนะคะ มันจะมีคนไข้บางคนที่เขาอะนั่งอยู่ในห้องเฉยๆ แล้วก็ ไม่ได้ฉลองคริสต์มาสกับใคร ไม่มีใครมาหา ไม่มีใครโทรหา ไม่มีใครเลยอะแล้วเราอยู่ตรงนั้นอะเราเป็นเหมือนครอบครัว เป็นเหมือนเพื่อนของเขาในวันที่เขาอะใกล้จะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่แอลอยู่ ที่โรงพยาบาลน่ะแอลก็เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบแม่อุ้ยคนหนึ่งที่เขาอพยพมาจากเยอรมนีอ่ะ แล้วก็เขาก็บอกแอลไงว่าเขาอยากจะตายเขาไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก่อนวันคริสต์มาสอ่ะซึ่งมันเขารู้สึก down อ่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบ โคตรสงสารอ่ะแล้วเรานึกถึงแม่อุ้ยเราที่บ้านตอนสงกรานต์แล้วไม่มีลูกหลานไปเที่ยวหาเหมือนแอลว่าอยู่อย่างเงี้ยคือไม่มีโอกาสที่จะเมื่อก่อนนะไม่มีโอกาสที่จะกลับบ้านไปสงกรานต์ไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่อะไรเงี้ย พอ เรามาอยู่ตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ นะใครมีโอกาสที่กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปหาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยไปหาครอบครัวนะคะไม่จำเป็นจะต้องทำช่วงสงกรานต์หรือคริสต์มาส ช่วงไหนก็แล้วแต่ การที่หรือบางคนที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอยู่ที่ nursing home อยู่บ้านพักคนชรานะคะ หาเวลาไปเยี่ยมท่านบ้าง ไม่ต้องบางทีอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรอ่ะนั่งอยู่เฉยๆนั่งดูทีวีกับเขาหรือคุณจะนั่งดูซีรีส์อยู่ข้างๆเขาอะไรเงี้ยให้เขารู้ว่าเขายังมีคุณอยู่อะไรเงี้ย มันช่วยเขาได้เยอะนะคะทุกคนก็คลิปนี้แชร์ความประทับใจในวันคริสต์มาสให้กับทุกคนนะคะแล้วก็อยากจะส่งความรู้สึกดีๆความ ประทับใจตรงนี้ให้กับทุกคนที่ผ่านมาดูคลิปของแอลแวะมาดูคลิปของแอลนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะคอยสนับสนุนและ support คลิปตอนนี้คลิปของแอลต่อไปนะคลิปนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า Merry Christmas Happy New Year ทุกคนนะคะบ๊ายบาย